สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกแล้วครับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับรถไถ มือสองนะครับ วันนี้ พรรธน์พลอยู่ที่ร้านปอปาพันไม้ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ พรรธน์พลจะพาทุกคนมาดูตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด4คัน นะครับ มี36 2คัน แต่ว่า36เนี่ยติดมัดจำเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเจ้าคันนี้ครับ36คันนี้แล้วก็คันโน้น มัดจำไปเรียบร้อยแล้วครับอยู่ที่230,000นะฮะมัดจำเรียบร้อยแล้วผมไม่รีวิวนะครับ ผมจะรีวิวเฉพาะคันที่ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ มี 452 คัน มีรุ่นL4508 DI Special แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะฮะรุ่นไม่ Special เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะครับ แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ ทุกคนไปชมกันครับ ครับทุกคนมาดูกันนะครับคันนี้ คูโบต้า L4508 DI Special นะฮะ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 240,000 บาทนะครับ 240,000 บาทมีอะไรบ้างครับ ก็มีแค่ใบมีดด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ 240,000 บาทนี่มีแค่ใบมีดด้านหน้าอย่างเดียว อุปกรณ์หลังไม่มีนะครับ ราคานี้บอกนะครับว่า 240,000 นี้ได้เฉพาะใบมีดด้านหน้านะครับ ได้เท่าที่เห็นนะ จะพาไปดู ก่อนอื่นก็ดูไมค์ก่อนนะครับทุกคน ไมค์นี้อันนี้อยู่ที่ 380,000ครับ ไมค์อยู่ที่ 380,000ตัวนี้เป็นเกียร์ ไม่มีสักเสียสักท่านเพราะว่ายังเป็นรุ่นเก่าอยู่ฮะ ระบบยางก็ ประมาณ 50% นะครับ ทุกคน ยางก็ 50% ก็เป็นการเก็บสีนะครับ รถเก็บสี ก็ตามธรรมชาติธรรมดานะครับ อายุขนาดนี้ นี่คันนี้นะครับ 240,000ดูน้ำมันเยิ้มไม่มีเลยฮะ ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับ น้ำมันเยิ้มไม่มี ถือว่าโอเคนะครับ นี่นะครับทุกคน อันนี้คือ 240,000 บาทนะครับ ส่วนคันนี้ฮะ 250,000 บาทนะครับ 250,000 บาทนี้มีผานไถพร้อมนะครับ ผานไถนี้ ไม่รู้ว่าเป็นของยี่ห้ออะไรนะฮะ เพราะว่าไม่มีแล้วก็บอกนะ อาจจะเป็น ตราช้างนะครับ น่าจะเป็นตราช้าง นะเพราะว่าจะคล้ายๆกันตัวนั้น เป็นตราช้าง ก็ไม่เชิงสักเท่าไหร่นะแล้วจะเป็นนาซาก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่าไม่มี ป้ายบอก มาดูภายใน ก็มีการเก็บสีบ้าง ธรรมดานะครับ รถนี้มาจากเชียงรายนะครับนี่เห็นไหม จังหวัดเชียงราย ดูไมค์ครับทุกคน ตอนนี้ไมค์อยู่ที่ 37,000ไอ้สามขออภัยอะ3,700นะครับ ก็ใกล้ๆเคียงกัน อันนี้3,700อันนู้น3,800นะฮะ ก็ใกล้เคียงกัน ราคาก็ จะได้ครับ สำหรับยางคันนี้ก็น่าจะประมาณ 60%นะครับ ยางคันนี้น่าจะประมาณ 60%เลย อาจจะเท่าๆกันนะฮะ60 50 60%เท่ากัน ล้อฮะ นะครับทุกคนถ้าท่านใดที่ ชมคลิปนี้แล้วอยู่นะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอนะฮะที่หมายเลขโทรศัพท์ก็ 0898589560 นะครับ หรือจะมาที่มาชมรถด้วยตาของตัวท่านเองนะครับ ก็มาได้นะครับที่ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะครับ เส้นจากตัวเมืองอุตรดิตถ์ไปที่ แยกอุโมงค์วังศรีสูบไปทางเขื่อนสิริกิติ์ขึ้นไปจังหวัดแพร่นะครับ เข้ามาดูกันได้นะครับ รถจะจอดอยู่ข้างทาง แล้วก็สังเกตง่ายก็คือทางด้านหลังนะครับ จะมีต้นทุเรียนนะฮะจะมีต้นทุเรียนเยอะแยะนะครับ ประมาณ 10-20 ไร่นะต้นทุเรียนนะ มาดูกันได้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ